ลำดับแรกค่ะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ คุณซ่อนกลิ่นพลอยมี รองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน กล่าวเปิด หลักสูตรสร้างนักลงทุนไทยในต่างประเทศรุ่นที่ 21 ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ใน BOI เนี่ย หน้าที่ของ BOI เลยนะคะ คือนะ เป็นหน่วยงานที่ประสานงานนะในเรื่องของการทำธุรกิจนะในเรื่องของการลงทุน เพราะฉะนั้นนะเวลาที่คุณ อยากจะลงทุนหรือคุณมี partner ต่างประเทศแล้วไม่รู้จะวิ่งไปที่ไหนวิ่งมาที่ BOI ก่อนได้นะคะไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่ผู้ได้รับส่งเสริมฉันไปไม่ได้ไม่ใช่นะคะ เราสามารถให้ข้อมูลนะคะในเบื้องต้นเกี่ยวกับการทำธุรกิจเราให้เองไม่ได้หมดนะคะเพราะว่า BOI ไม่ใช่หน่วยงานที่รู้ทุกเรื่องแต่เราประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะหรือว่ากระทรวงแรงงานอะไรเงี้ยเราประสานให้ได้ในข้อมูลเบื้องต้นอันนี้นะคะนี่บอกไว้นะคะก็เป็นการให้ข้อมูลเป็นการประสานงานและที่สำคัญคือการให้สิทธิประโยชน์ BOI ไม่ได้ให้เงินนะเราให้สิทธิประโยชน์สิทธิประโยชน์ที่ให้คำว่าสิทธิประโยชน์คือเรื่องของภาษีนะเราให้ สิทธิในด้านภาษีเช่นยกเว้นภาษีเงินได้นะคะหรือว่ายกเว้นภาษีนำเข้าเครื่องจักรวัตถุดิบอันนี้คือหลักๆของ BOI นะคะผู้ผลิตชิ้นส่วนรายใหญ่ๆแล้วเอาผู้ประกอบการไทยเข้าไปเจอไปพบไปสร้างกิจกรรมนะซึ่งทำมา 20 กว่าปีแล้วเรามอนิเตอร์ทุกปีนะคะอันเนี้ยมอนิเตอร์ทุกปีมูลค่าการซื้อขายมันเกิดขึ้นนะคะไม่น้อยกว่าหมื่นล้านนะต่อปีในปีที่เศรษฐกิจดีๆเนี่ยมันขึ้นไปถึง 70,000 ล้านนะ อันนี้บอกข้อมูลไว้นะซึ่งการเชื่อมโยงพวกนี้มันไม่ใช่ว่าเจอกันวันนี้แล้วภายในปีนั้นซื้อนะมันต้องมีการติดต่อไปจนอีกปี2ปี3ปีซึ่งในช่วงเหล่านั้นแหละเป็นช่วงที่ เกิดการซื้อขาย นั่นคือการมอนิเตอร์ของ BOI ซึ่งเราจะทุกปีเราจะตามแล้วเราจะตามด้วยว่าคุณเกิดการซื้อขายจากการร่วมกิจกรรมของเราหรือเปล่า แต่สิ่งที่เราพยายามสร้างบทบาท BOI ก็คือเราต้องการ เป็นตัวสร้างโอกาสนะสร้างโอกาสให้พวกคุณนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้ที่ให้เนี่ยไม่ว่าอาจารย์จะมาเลคเชอร์อะไรก็แล้วแต่ในที่สุด คุณอาจจะรู้ดีกว่าอาจารย์ก็ได้ เพราะคุณทำธุรกิจอยู่ แต่สิ่งที่ พี่คิดว่าพวกคุณน่าจะขาดแน่ๆคือการ สร้างโอกาสกับหน่วยงานหรือว่าภาคเอกชนในต่างประเทศนะคะ แล้ว BOI บทบาทตรงนี้โดยฟังก์ชันงานโดยภาระหน้าที่มันทำได้ และ โดยชื่อเสียงของ BOI เนี่ยมันเป็นที่ยอมรับอยู่แล้วว่าเราทำอะไรแค่ไหนจริงจังแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้จุดแข็งตรงนี้ของ BOI เนี่ยสร้างโอกาสให้พวกท่าน
ถ้ามาอยู่ในคอร์สนี้แล้วเรียนนี้แล้วเนี่ย นะครับ อย่างน้อย นะครับสำนักงานขายสำนักงานผู้แทน rep office เพื่อจะดูแลลูกค้า ต้องไปอยู่ที่นั่นนะทุกท่านที่มาผมก็ได้เรียนแล้วตอนที่ท่านได้สัมภาษณ์กันบางท่านได้คุยกันนะครับก็คือว่าอยากให้คิดอย่างนี้ก่อนนะครับเป้าหมายก่อนที่จะ ขยับขยายหรือบางท่าน มีเป้าอยู่ในใจแล้วสุดท้ายคือจะไปตั้งโรงงานจะไปผลิตที่นู่นด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะฮะเหตุผลต่างๆที่ออกไปอย่างเช่นไปดูตลาดคือขยายตลาดใช่ไหมครับ ออกไปเพื่อลดต้นทุนนะผลิตสินค้าออกไปเพราะว่าเขามีสิทธิประโยชน์ ทางการค้าที่จะทำให้สินค้าเราได้เปรียบเข้าไปในตลาดนั้นที่3ได้ในประเทศที่3ได้อันนี้เป็นต้นอันนี้นะเหตุผลของท่านแต่ละคนที่มาอยู่ในห้องนี้ ที่ผมได้สัมภาษณ์เนี่ยสำคัญ ก็มีเหตุผลแตกต่าง support แต่ละคนมีอยู่นะครับแตกต่างกันไปนะ อีกอันหนึ่งท่านมาเรียนคอร์สนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ ดีใจนะครับที่ วันนี้ท่านมา จากผู้สมัครทั้งหมดนะครับที่เราเปิดรับสมัครแค่2อาทิตย์เนาะเราได้มา57คนและท่านเหลือ20คนเนี่ยนะครับท่านก็เป็นผู้ที่รับการคัดเลือกนะครับเราคิดว่าท่านมีความสามารถมี โอกาส ที่จะขยายไปทำธุรกิจในต่างประเทศแน่นอน
หลักสูตรนะครับจัดมาแล้ว 20 รุ่น 700 กว่าท่าน ก็คือ 700 ยังไงหันไม่ลงตัว บางทีก็ 30 บ้าง บางทีก็รุ่นเดียว 50 บ้าง double บ้าง แล้วแต่กรณี มันจะเป็นรุ่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีลงทุนอยู่แล้ว อย่างที่บอกก็ รวมๆแล้วก็ 300 กว่า ในส่วนของหลักสูตรนะครับ จะมีการอบรมกันอยู่ 45 ชั่วโมง ในหัวข้อดังต่อไปนี้ ต้องไล่หัวข้อไปนี่เหนื่อยเลยนะฮะบางอย่างบางคนในบางหัวข้อเก่งกว่าวิทยากร แต่บางทีอาจจะต้องมาเติมเขาเรียกอะไรเติมเขี้ยวเล็บของตัวเองบ้าง นะฮะบางทีเราอาจจะมองข้ามไปเพราะเราเคยผ่านเรื่องนี้มานานแล้วนะฮะก็ลองมาฟังดูว่าคนอื่นในรุ่นเราเนี่ยมีใครบ้างที่เขายังไม่ถนัดเรื่องนี้ อาจจะเป็นลูกค้าเราก็ได้ ใช่ไหมครับอาจจะเป็นลูกค้าเราก็ได้ในเรื่องต่างๆที่บรรยายไปนะครับวิทยากรเนี่ยจะมานั่งคุยกันอาจจะไม่ใช่เป็นคลาสเรียนแบบทางการ จะเป็นกันเองกันเอง
แล้ววันธรรมดาถ้าเกิดมีปัญหาอะไรหรืออยากจะประสานงานอะไรนะคะ ให้โทรหาได้
ชื่อแตงนะคะชื่อประภัสสรวุฒิชัยถาวรค่ะ ก็อาจจะเป็นน้องเล็กกว่าสันสวงนะคะ ในสำหรับกองนี้นะคะเพิ่งมาอยู่กองพัฒนาผู้ประกอบการไทย ในส่วนของภูมิภาคนะคะ หากทุกท่านนอกเหนือจากสนใจลงทุนไปต่างประเทศแล้ว สนใจไปลงทุนในภูมิภาคอื่นๆ ก็สามารถประสานมาได้ที่แตงค่ะ
ยุทธศาสตร์ 20 ปีเข้ามานะครับ ก็พัฒนาอุตสาหกรรมไทยไปสู่อุตสาหกรรม 4.0 ถ้า as of ว่าเป็นไปได้นะฮะ แล้วก็เสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน การปรับตัวทางธุรกิจ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในอนาคตสิ่งที่เป็น ความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจมีอะไรบ้าง BOI ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ต้องการให้ธุรกิจสามารถปรับตัวได้ แล้วก็สามารถแข่งขันได้ต่อไป ในส่วนของ Inclusive ก็คือเศรษฐกิจที่คำนึงถึง
กองพัฒนาผู้ประกอบการไทยเนี่ยว่ากองนี้ทำอะไรบ้างนะคะ กองนี้เนี่ยในภาพรวมเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น3สายงานหลักนะคะ สายงานแรกเนี่ยคือการส่งเสริมการลงทุนไทยในต่างประเทศนะคะ สายงานที่2ก็คือสายงานภูมิภาคและ สายงานที่3เนี่ยก็คือการพัฒนาและเชื่อมโยงอุตสาหกรรม มาถึงสายงานแรกอะค่ะถามว่าสำหรับการส่งเสริมการลงทุนไทยในต่างประเทศทำอะไรบ้างคือสายงานนี้ก็จะทำหน้าที่บริการให้ข้อมูลนะคะแล้วก็คำปรึกษาต่างๆในประเทศเป้าหมายรวมถึงการจัดทริปเดินทางไปศึกษาลู่ทางการลงทุนด้วยนะคะในกลุ่มประเทศนั้นๆว่าจะเป็นกลุ่ม CLMV กลุ่ม เอเชียใต้เอเชียกลางแอฟริกาเป็นต้นนะคะนอกจากนี้เราก็ยังมีการจัดสัมมนาอย่างเช่นในวันนี้นะคะก็อยู่ภายใต้เสานี้เหมือนกันซึ่งปกติเราก็จัดเป็นประจำทุกปีเพื่อให้ความรู้ในด้านต่างๆที่จำเป็นในการที่จะไปจัดตั้งธุรกิจในต่างประเทศค่ะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะเป็นการสร้างเครือข่ายนะคะก็คือเครือข่ายจากระหว่างภาครัฐและเอกชนแล้วก็ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ สไลด์ต่อไปก็คือจะเป็น ประเทศกลุ่มเป้าหมายนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะได้เดินทางไปแล้วนะคะหรือว่าเราเองก็มีการศึกษาข้อมูลทำ fact finding แต่ว่าข้อมูลบางอย่างอาจจะไม่ได้อัปเดตมากนักนะคะเนื่องจาก มีข้อจำกัดบางประการนะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นเรื่องกิจ
จกรรมค่ะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ผ่านมานะคะก็เป็นพิธีของ TOISC ในรุ่นก่อนๆมีการไปเยี่ยมชมโรงงานหรือการทำ networking กับภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ สายงานต่อมานะคะก็คือเป็นการสายงานประสานกับภูมิภาค ก็คือตามที่สำนักงานเราเนี่ยก็คือทาง BOI นะคะมีสำนักงานภูมิภาคตามศูนย์ต่างๆ ก็จำนวน 7 ศูนย์นะคะ กองจึงมีเสมือนเป็นเสมือน เป็น facilitator อะค่ะให้กับภูมิภาคต่างๆ ก็คือภูมิภาคต่างๆเขาก็จะมีกิจกรรมของเขาอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรม การสร้างเครือข่ายการสัมมนา ให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเกี่ยวกับมาตรการฐานรากมาตรการ SME รวมถึงก็มีการจัดกิจกรรมพานักลงทุนนะคะเดินทางไปศึกษาลู่ทางการลงทุนในต่างประเทศเหมือนแบบนี้เหมือนกันนะคะ